สวัสดีครับกระผมนายมูฮัมหมัดกอยูมลากอ
สวัสดีครับ กระผมนายมูฮัมหมัดไฟซอล ฮาอิมามะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดประชาสัมพันธ์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากในโรงเรียนของเรา นั่นก็คือการบุลลี่ การบุลลี่เนี่ยไม่เป็นเพียงแต่การกลั่นแกล้ง แต่มันคือการทำร้ายร่างกาย การโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เหยื่อเนี่ยได้รับความทุกข์ใจ และยังทำให้ในสังคมของเรานั้นเกิดการขาดความอบอุ่น และปราศจากความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าการบุลลี่เนี่ยมันคืออะไร การบุลลี่เนี่ยก็คือพฤติกรรมที่ทำให้ผู้อื่นเกิดความทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นการทำด้วยท่าทางคำพูด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย เช่น การโพสต์ดูถูกคนอื่นในโลกโซเชียลมีเดีย การกระทำเหล่านี้เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กน้อย แต่สำหรับเหยื่อนั้นเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาเป็นอย่างมากครับ
ผลกระทบของการบูลลี่นั้นร้ายแรงกว่าที่เราคิด ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดคือทางสุขภาพจิต คนที่ถูกบูลลี่มักเผชิญกับความเครียด ความซึมเศร้า และการสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการเรียนและการทำงานของเขา เพราะความกดดันทำให้พวกเขาขาดสมาธิ บางรายอาจถึงขั้นตัดสินใจทำร้ายตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันป้องกัน นอกจากนี้รูปแบบของการบูลลี่ยังมีหลากหลาย เช่น การบูลลี่ทางวาจา การล้อเลียนหรือพูดจาให้เสียหาย การบูลลี่ทางร่างกาย การทำร้ายร่างกายหรือข่มขู่ การบูลลี่ในโลกออนไลน์ การคุกคามด้วยข้อความหรือโพสต์ที่รุนแรงบนโซเชียลมีเดีย
แล้วทำไมถึงเกิดการบูลลี่ขึ้น สาเหตุของการเกิดการบูลลี่ขึ้น สาเหตุหลักของมันก็คือ ความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ เพศ น้ำหนัก หรือความสามารถ บางครั้งคนที่บูลลี่อาจเลียนแบบพฤติกรรมที่เคยพบในครอบครัวหรือสื่อ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความต้องการแสดงอำนาจเหนือกว่าผู้อื่น ซึ่งแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เกิดจากความเข้าใจผิดที่เราต้องแก้ไขครับ
แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร เริ่มต้นจากครอบครัว พ่อแม่ควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เปิดใจรับฟังและให้คำแนะนำแก่ลูกหลาน ส่วนในโรงเรียนเราควรสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ส่งเสริมกิจกรรมที่ช่วยสร้างความเข้าใจในความหลากหลาย ส่วนในสังคม เราควรมีการรณรงค์ให้ความรู้และการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก สำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อควรได้รับการสนับสนุนให้สร้างความมั่นใจในตัวเอง และขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เช่น เพื่อน ครู หรือที่ปรึกษาครับ
กฎหมายเองก็มีบทบาทสำคัญ การออกกฎหมายที่ลงโทษผู้กระทำความผิด และสร้างกลไกช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ จะช่วยให้สังคมมีเครื่องมือในการจัดการปัญหานี้ได้อย่างจริงจังครับ
สุดท้ายนี้การหยุดการบุลลี่ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนในสังคมต้องร่วมมือกัน หากเราเปิดใจยอมรับในความแตกต่าง สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน สังคมของเราก็จะกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นครับ
เพราะเราเชื่อว่าความหลากหลายคือความงดงามของมนุษย์ทุกคน ขอบคุณครับ
ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วย สีผมอะไม่ได้ช่วยน้องเลย เสีย self ไหมบอกตรงๆว่าไม่
โอ้ยจะบอกให้นะถ้า mentor มาช่ามาทำอย่างนั้นกับเกดนะแล้วก็เอานิ้วเนี่ยมาชี้หน้านี่นะ สิ่งที่เมทินีจะทำคือ